สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Singto Go Round นะคะ วันนี้สิงอยู่ที่ Hillsborough เชียงใหม่จ้า เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ สิงก็อยู่ที่ Hillsborough เชียงใหม่นะคะ Hillsborough เนี่ยเขาจะเป็นโรงแรมสไตล์ English Country House ค่ะ สาเหตุที่เราเลือกที่จะมาที่นี่วันนี้เนี่ยเพราะว่าเราได้ดูซีรีส์ทาง Netflix นะคะเรื่อง Bridgerton นะคะซึ่งเป็นเรื่องราวของชนชั้นสูงในอังกฤษนะคะผู้ที่ชอบดื่มชาเป็นกิจวัตรแล้วก็คุณแม่ก็ชอบหาสามีให้ลูกอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ ว้าวฉันอยากซึมซับบรรยากาศอังกฤษแบบนั้นจังเลยอ่ะแต่พอดีว่าฉันติดอยู่ที่เชียงใหม่ฉันบินไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลือกมาที่ Hillsborough นะคะที่ Hillsborough เนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจาก English Country House ที่อังกฤษนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนะคะชาวอังกฤษที่แบบค่อนข้างจะมีฐานะนะคะเขาจะมีพวกบ้านอยู่ในชนบทนะคะก็จะมีเป็นบ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหมมีสนามบางท่านก็อาจจะเลี้ยงม้าแล้วก็มีฟาร์มแบบเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงกระต่ายอะไรก็ว่ากันไปซึ่งที่นี่นะคะได้จำลองบรรยากาศที่นั่นมาทั้งหมดถ้าคุณผู้ชมท่านไหนสนใจนะคะสามารถเดินทางมาได้โดยใช้เส้นทางเลียบคลองชลประทานที่เชียงใหม่นะคะมาที่อำเภอหางดงสะเมิงนะคะขึ้นมานิดเดียวเลยกฤษดาดอยมานิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะดังนั้นในเมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปทาน afternoon tea สไตล์อังกฤษกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะสิงก็ได้สั่งเซต afternoon tea มานะคะเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศสวนในอังกฤษนะคะ เราก็จะมีสิ่งที่ได้นะคะก็จะมีชาเนาะแล้วก็สโคนนะคะสโคนที่ทานกับแยมนะคะแล้วก็มีพวกคุกกี้แล้วก็เค้ก1ชิ้นค่ะ ซึ่งความพิเศษตอนนี้ก็คือเราสั่งชาที่เรียกว่า Fortnum and Mason นะคะ Fortnum and Mason เนี่ยเขาจะเป็นชาที่ใช้ในราชวงศ์อังกฤษเมื่อก่อนนะคะสมัยพระนางเจ้าวิกตอเรียซึ่งเขาเริ่มทำชาเนี้ยตั้งแต่เมื่อปี 1707 นะคะซึ่งถือว่านานมากเหมาะกับชนชั้นสูงอย่างเรา ทานเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็ทานชากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมห้องพักข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีห้องพักแบบไหนและน่าสนใจยังไงบ้าง แต่จากที่ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ คือข้างในห้องต้องเป็นบรรยากาศแบบอังกฤษอังกฤษแน่ๆเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างในบ้านแล้วนะคะ บ้านนี้นะคะจะมีชื่อว่า Beatrix นะฮะ ห้องแรกที่เราจะพาไปชมก็คือห้อง Deluxe Suite นะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ได้รับความนิยมสูงสุดห้องหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็นห้องชั้นเริ่มต้น แต่ว่าราคาก็ไม่แพงมาก แล้วก็อยู่ที่หน้าระเบียงเดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะลองเข้ามาดูข้างในกันนะฮะ พอเข้ามาปุ๊บเราก็เจอห้องนั่งเล่นก่อนเนาะ แล้วก็นี่เลยจ้าวิว ก็จะเป็นสวนอังกฤษแบบนี้ เห็นไหมคะ ตึ้งๆเป็นสวนอังกฤษแบบสวยๆอย่างเงี้ยตื่นมาแบบบรรยากาศสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มาดูที่ส่วนเตียงนอน น่ารักเนาะ เป็นสไตล์แบบอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยฮะ สไตล์อังกฤษเขาจะเป็นแบบมีผ้ามีพวกต่างๆ เป็นแบบดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหวานๆเนาะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบนี้แบบบริดเจอร์ตันรบกวนเรียนเชิญที่นี่ได้เลยนะคะ นี่แล้วก็มีแบบ เตาผิงเล็กๆ เพิ่งผ่านช่วงคริสต์มาสมาไม่นานค่ะ ฉันแต่งตัวได้อยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะ นี่ ห้องน้ำนะคะเขาจะมีแบบอาบน้ำแบบยกลอยขึ้นมาให้บรรยากาศแบบยุโรปนะฮะ แต่ถ้าใครไม่ชอบอ่างนี้ก็จะมีห้อง shower อยู่นี่เหมือนกันเนาะ น่ารักมาก ราคานะคะเริ่มต้นที่ถ้าเป็น rack rate เนาะคือราคาที่แบบขายหน้าเว็บอะไรเงี้ยคือ 3,500 ค่ะ แต่ว่า ถ้าคุณผู้ชมสนใจก็ลองถามเขาดูได้นะคะเพราะว่าเขาจะมีราคาพิเศษหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมสิงก็เข้ามาอยู่ที่ห้อง Luxury Suite นะคะ ซึ่งเขาจะมีอยู่ประมาณ 5 ห้องนะคะที่นี่ทั้งหมดนะฮะ rate เริ่มต้นเพียง 6,500 แต่เรามาดูกันนะคะว่าความพิเศษคืออะไร ที่นี่นะคะห้องจะกว้างเห็นไหม ห้องกว้างขวางนะคะ แล้วก็มีโซฟาห้องนั่งเล่นต่างๆ เหมือนกัน เหมือนกับห้อง deluxe ที่เราไปดูเมื่อกี้ แต่ว่าความพิเศษก็คือคุณผู้ชมสามารถพักได้ 4 ท่านค่ะ ถ้าเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีลูก 2 คน หรือว่าเป็นเพื่อนกันมาเป็นกลุ่ม 4 คนนะฮะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ความพิเศษก็คือนี่เป็นบ้านเหมือนแบบสไตล์อังกฤษไงที่มีห้องใต้หลังคาอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราปีนขึ้นไปกันนะคะ ฉันแข็งแรง ฉันปีนได้ อ๋อ อ๋อ ว้าว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้สิงก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 2 แล้วนะคะ ซึ่งเป็นชั้นลอยนะคะ อย่างที่บอกว่าห้องนี้สามารถนอนได้ 4 คน ข้างบนเนี่ยนะคะเขาจะเป็นเตียงทวิน 2 เตียงนะคะ ถ้าสมมติว่ามากันเป็นพ่อแม่ลูกหรือว่าเป็นเพื่อนกลุ่มกัน 4 คนก็สามารถใช้ห้องนี้ได้เลยจ้ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นะคะได้ถามพี่โอนะคะ ซึ่งเป็นผู้จัดการอยู่ด้านใน Hillsborough นะคะเขาบอกว่าถ้าเดินมาทางด้านหลังนะคะเขาจะมีทิวสนค่ะ ซึ่งมาถ่ายรูปแล้วแบบให้บรรยากาศของความเป็นยุโรปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะสิงก็มาอยู่ที่ทิวสนด้านหลัง Hillsborough แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะดูเหมือนแบบอยู่เมืองนอกมะรู้สึกเหมือนอยู่ในสวนที่อังกฤษนะคะเขาบอกว่าเราอะมาที่นี่โดยที่เราใส่เสื้อโค้ทมา โดยที่เราไม่รู้สึกเคอะเขินเลยเพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันที่หนาวที่สุดของเชียงใหม่ค่ะ อุณหภูมิขณะนี้อยู่ที่ขณะนี้คือ4โมงเย็นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสค่ะ ว้าวอ๋อสิริเอาอีกแล้วหลาย ๆ ท่านคงจะไม่ทราบนะคะว่าสิงห์มีความผูกพันกับ accent อังกฤษนะคะเพราะว่าเราดูหนังเยอะ เดี๋ยวเราจะแสดงความสามารถทางการพูด accent ภาษาอังกฤษให้ฟังนะคะ British accent 1 2 3 Harry Potter Hermione Ron Weasley Wingardium Leviosa Expecto Patronum เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับมินิรีวิวนะคะที่ Hillsborough นะคะ ถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถติดตามได้ที่เพจของ Hillsborough นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจจะมาพักก็สามารถติดตามได้ในเพจนี้เช่นกันค่ะ ลองโทรมาถามเขาดูนะคะว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรหรือเปล่านะคะ ยังไงวันนี้ Singto Go Round ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีลาก่อนจ้ะ